คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะนี่คำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้นะคะหวยลาวพัฒนาก็คือของพรุ่งนี้นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะที่นาคลงเนาะตัวเก้าศูนย์มันอยู่รอบนอกนะคะแต่อันนี้คือนาคคั่วออกมาแค่สิบชุดนะคะพี่ คือมันเป็นตัวกลับนะแต่จริงๆแล้วของเขามีแค่ห้าชุดนะคะนี่เป็นตัวกลับหมดเลยเนี่ยเก้าหนึ่งหกหนึ่งอย่างเงี้ย อืมเนี่ยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เพื่อนๆพี่ชอบก็ลองดู มันมีแค่นี้นะคะพี่ หน้าคั่วออกมาแค่นี้ หลักมันก็คือมาจากตรงนี้นะคะที่หน้าให้ดู ของงวดที่แล้วของงวดที่แล้วเนี่ยคือ งวดที่แล้วมันจะมีแค่แปดนะคะแปดตัวเดียวนะคะแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นสูตรแบบนี้นะคะพี่ถ้ามันได้แปดมันต้อง เอาเอาขึ้นคู่นะคะหมายถึงว่าแปดกับเก้านะคะแล้วก็เหมือนงวดนี้เหมือนกันถ้าได้ออกมาหลักหนึ่งเราก็คั่วออกมาเป็นสองหลักเนี่ยค่ะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ลองดูเนาะ ก็ตัวเลขก็มันมีเข้ามีหลุดนะคะแต่หน้าก็คั่วประมาณนั้นแหละหวยรัฐบาลไทยนาคยังไม่ได้ดูเลยนะคะพี่ พรุ่งนี้ก็ ไม่ว่างอีกนะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไปในแนวไหนได้นะคะแต่หน้าก็ลงไปแล้วเนาะหวยรัฐบาลไทย ตัวล่างเลขล่างนะคะมันก็มีกี่ชุดไม่รู้อะยังไม่ได้ดูก็ลงไปแล้วลงตั้งแต่ แปดชุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนพี่ต้องไปย้อนดูเนาะ อันนี้ก็เป็นหวยลาวนะคะ